ตัวอะไร เอาเริ่ม สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาและท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกๆท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสายล่าหน้าดิน Fishing Thailand นะครับ ก็ อยากเสียบหนาจังหน่อยนะครับ มื้อนี้มาออกหมายสำรวจหมายที่ห้วยแคนนะครับ ก็ มาเบิ่งสภาพบรรยากาศกันนะครับลมค่อนข้างแรงแล้วก็พื้นที่ว่างตกยังเหลือหลายนะครับ แต่ว่าบ่ฮู้ปลาจะกินหรือบ่กินนะครับ
มาซอยกันอ้อยครับ
มื้อนี้ก็มากับนักกรนะครับ
ครับ
เพราะว่าผมบ่เคยเข้าหมายห้วยแคนนะครับ ก็ ครั้งแรกในชีวิตนะครับ ที่มา ว่าจะมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับก็นักกรบ่สบายนะครับ เบ็ดยังไม่ได้ลงน้ำอยู่ครับ เอามาหาหลังนะครับคนละหาหลัง เอ้ยนักกรจะจะหลังก่อน
ซีหลัง
สี่ครับสี่ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันยาวๆครับ ว่าจะมีปลาเข้ามากินให้เราบ่ ช่วงนี้ก็รับชมบรรยากาศไปก่อนนะครับ ไป
ระวังย่างไว้เถอะนะระวัง
พับบ่บ่ได้บ่พี่หมูกระจก พับบ่ได้บ่
หูกระจกวะพับได้ สาม สอง หนึ่งศูนย์ไป อืมเกือบมันปัด เพลงกับมีฟังบ้านเลย ไม่อาศัยเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียก็มีเมียหลายคนนะ ใช่ไหมเต้ย เต้ยมีเมียหลายคน
ออกกล้องออกกล้อง กองกองที่เดียวกันหมดเลยเนี่ย
อืม แต่ว่ามันแตกแต่หลังแรกนั่นแหละถึงถึงนี่แตกใช่ไหม
ขั้นกดขั้นหนึ่งนี่รวบหมด เนี่ยเอามาก็อย่างเงี้ย
โอ้ยถ้าจะเอาตะกั่วทิ้งอย่างนั้นก็บอกพี่ดิ
ไปสตูลเป็นแผลเด้เกาะทีเดียวก็ไปแล้ว
หลอกจานยอดบอก
แมน ครับกินข้าวด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงกว่าๆแล้วนะครับเพราะว่าตั้งแต่มาลงเบ็ดกับแปดโมงแล้วนะครับ ตีลงชุดแรกแล้ว กินข้าวก่อนครับ ปลาร้าสับครับ แล้วก็ผัดคะน้าหมูนะครับ ง่ายๆ หนาวครับมื้อนี้อากาศหนาวลมก็ค่อนข้างที่จะ มีลมแล้วนะครับ เออ
ปิ้งปลาเลย
ยาเผาอ่ะ
แต่ลองกินมั้งเป็นยังไง
มีขวดน้ำบ่ล่ะ ขวดน้ำ บอกไปล้างน้ำเยอะ
ได้
ตูด
ตูด ตูดเนี่ย
กินเข้าไป
โอ้
โดนครับเช้านี้ โอ้ยลมค่อนข้างที่จะแรงนะครับยามเช้าอันยามตอนเช้าๆ นะครับเสียงอาจจะเข้ากล้องพร้อมนะครับเสียงลม ตอนนี้ครับไม่กำลังจะเปลี่ยนเหยื่อครับหลังกินข้าวแล้วนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนเหยื่อก่อน บ่ฮู้ว่า จะมีปลากินให้เราบ่เนาะ เพราะว่าพามาสำรวจแล้วนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยไปหา น้าบังกันนะครับเดี๋ยวขอเราเปลี่ยนเหยื่อชุดนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปเว้ากันกับน้าบังเนาะ ว่าจะปลากินได้หรือบ่ได้กันนะครับ ไปขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อแป๊บนึงครับ ไปครับเดี๋ยวเราพาไปหาน้าบังกันนะครับไปเบิ่งน้าบังว่าได้หมานปลาบ่เนาะครับ ครับผมไป
ครับ แล้ว เข้าเข้าไหม เข้าเลย
ครับ ได้ปลาล่างปลาซิ่งครับอยู่เมื่อคืนครับเนี่ย
มามามา
นี่
โอ้โห
กดเดี๋ยวไปเชฟลงไปกินเชฟ
ลาบปลา
ครับครับครับ ลาบปลาลาบปลา
เชิญครับเชิญครับมาเลยครับผม
โอ้ได้หยังกินแล้วครับ
มาจากแดนไกลครับยูทูบเบอร์นะครับผมนี่
ลาปลาครับลาปลาไม้นี่
อืม ช่วงที่ปลาไม่เข้ากันนะครับช่วงนี้
ก็ห่างๆตัวครับห่างตัวครับ
ซอยกันกินเยอะครับ
เพื่อ ช่วยกันเหยื่อ ก็เข้าครับ
โดนแน่เลยนะ
ตอนคืนกินดีไหมครับ
เมื่อคืนนี้ไม่กินครับวันคืนแรกกินอยู่
อ๋อ
ลมถ้ามีลมมันจะกินอยู่
ครับอากาศมันเปลี่ยนวันนี้
แล้วก็อากาศก็เย็นเกินไป
เปลี่ยนบรรยากาศ
แล้วบางได้ปลากี่ตัวแล้วครับ
สภาพอากาศไม่ไหว
วันมีปลานิลสองตัวแล้วก็ปลาเล็กๆอีกสี่ห้าตัวแล้วมันเป็นปลาลาบนะครับแต่มันเป็นปลาลาบปลาตุ่มแล้ว
อ๋อ
เออนี่ไงเมนูเรา
แล้ว
ตอนเช้าๆนี่เงียบเลยใช่ไหมครับวันนี้
ใช่ครับลมแรงครับวันนี้
ดูจากสภาพอากาศนะครับดูลมนะครับ
บอกกันครับ
ไปยังนั่งเที่ยว
ครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงต้นฤดูไปครับสัปดาห์แรกที่มามามา ตอนแรกที่มาปากปลาย หลังจากสัปดาห์นี้ ถ้าเทียบกับไทม์ไลน์ปีที่แล้ว สิบเก้าปีที่แล้วปลามันเริ่มกินแล้วคนเยอะก่อนก่อนที่สิบเก้าวันธรรมดาจะมีคนมาแล้วปลาเข้าแล้ว เดี๋ยววันพุธพฤหัสนี้ผมอาจจะมาอีกรอบนึง ไม่รู้ว่าปลามันกินหรือยังถ้ากินก็สัปดาห์หน้าคนน่าจะเยอะเหมือนเดิม
นะนะบังเขา ประจำหมายประจำหมายนี้เลยแหละ แล้วเดี๋ยวดูนะบังถ้านะบังช่วงนะบังมาแล้วก็ เข้า หมายสอบ
รู้ถ้าปลาเข้าที่นี่ก็จะบอกกันว่าปลาเข้าแล้วถ้าไม่เข้าก็คือบอกว่าไม่เข้าเลย
เพราะว่าที่นี่เขา
อ่า
แบ่งปันหมายกันนะ
อ้าว
ปลาเข้าเรา
มาเลยครับ
จะแบ่งปันกัน เดี๋ยวไปรับชมกันครับว่าวันนี้จะได้สับไหม
โอเคครับ
ไปครับ
ได้เดินไปสำรวจไม้แล้วมันว่าไอ้ ได้ไปคุยกับน้าบางแล้วนะครับแต่มื้อนี้ส่งตัวแทนเป็นนกรนะครับนะให้นกรแล้วไปบอก ว่าผมต้องได้ถือกล้องโอ้บ่ฮู้ว่าสิได้ยินบ่
เพราะว่าเขามาอยู่นี่ที่นี่เขื่อนลำปาวนะครับเขา ทุกหมายเขาจะบ่มีปิดกั้นกันเขาเขาจะแบ่งปันกันช่วงไหนหมายไหนเขาเขาจะแชร์แบ่งปันกันครับ
ฝากฝากเรื่องนึงนะครับขยะ
ว่า ขยะนี่สำคัญเลยครับขยะ
ขยะนี่สำคัญมากที่สุดเลย
ทุกหมายเลยครับ
ได้ว่าได้กะเก็บเก็บขยะกลับไปแล้วนะครับ
พยายาม พยายามรักษาเขาจะได้รักษาหมายตกปลาเขาน้ำเนาะ
โอเคครับ
ซอยกันครับ
ลมแฮงครับถ้าเบิ่งรุ่นจากน้าบังน้าบังแล้วว่าได้ปลานิลสองตัวเนาะแต่ว่าแล้วก็ปลาน้อยปลาก็ยังบ่ค่อยได้ค่อยค่อนข้างที่จะยังบ่ทันได้เข้านะครับแต่ว่า ก็มาช่วยกันอ้อยนะครับเพราะว่าช่วงปีนี้รู้สึกว่าปลาจะเข้าช้าจักหน่อยนะครับอากาศมันเปลี่ยนแปลงนะ แต่ยังว่านะครับ ไปลุ้นกันยาวๆครับผม
โอ้ยของได้ปลามาแล้วก็คล่องครับ
เบ็ดกี่ตัว เบ็ดตัวเดียวหมุนมาเลย พันบ่เป็นหยังปลาอยู่คือเก่า
หากินเมื่อกี้
ปลากินนะครับ แต่ว่าเบ็ดพันของนักกร ของน้าเต้ยยังเงียบกริบอยู่เลยครับ <coughs> ตัดสินใจดึงแล้วแหละ ดึงแล้ว
หากินเนี่ย
โอ้ฟังเสียงลมนะครับ เข้ากล้องเต็มๆครับ ตีเบ็ดอยู่นะครับ เจ้าถิ่น
ผู้หญิงเลย
อืม พู้นน่ะ มันจะจะมาทางไหน คือสิเมื่อยคักอยู่ ตัวงามเลยครับยาวๆเลยนี่
ไปแม่ไปทางอื่นหน่อย
<laughs>
ไปไป
นี่ทำท่ามุดน้ำแต่ก็เห็นคือเก่า ไปแล้วครับ ไปแล้ว งูสิงนะครับ มาใส่คุณนี่ลอยมาตั้งแต่ทางไหนนะครับกำลังเปลี่ยนเหยื่อกันนะครับช่วงนี้ ลมค่อนข้างที่จะแรง หนึ่ง สอง สาม คุณนะครับ เลี้ยงไว้จังหวัดอุบลนะครับ ว้าฮอดกาฬสินธุ์ครับ
ไปโผล่อยู่พุ่น
ใช่
ว่าหันโผล่หัวอยู่พุ่นนะ
อืม ไปครับ ไปครับ รับชมต่อ ครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงพอดีนะครับ สิบโมงกว่าๆ สิบโมงสองนาทีก็ยังไม่ได้ปลาจักโตเลยนะครับ ตั้งแต่เช้านี่โอ้เพราะว่าปลายังบ่เข้าเหยื่อเลยนะครับ เงียบกริบ แต่ว่าลมนี่แรงครับ ฟังจากเสียงลมเข้ากล้องเอาเหอะ พัดก็ถือว่าปลายังบ่ได้ได้เข้านะครับหมายห้วยแคน แต่ก็ว่านั้นอาจจะมีแบบห่างๆกินโตสองโตนะครับ แต่ว่าก็โตงามอยู่นะครับ เบิ่งของน้าเราบ่ได้ถ่ายไว้ให้เบิ่งนะครับ ว่าโตปลาโตงามบ่แต่ว่าไซส์งามอยู่นะครับโตปลาไปครับลุ้นกันยาวๆครับ ถ้าว่าเงียบจั่งนี้ก็ประมาณบ่เกินบ่ายโมงนะครับเดี๋ยวได้เก็บของกลับกัน เพราะว่าพวกผมมาไกลนะครับ จากกมลาไสยอยู่บ้านโพนงามนะครับ โอ้โห ห่างจากนี่ก็จักโลพี่หกสิบ
มาฮอดเนี่ยก็ประมาณเจ็ดสิบกิโลได้ครับ
ประมาณเจ็ดสิบกว่าโลนะครับ ที่แรกว่าสิเอามอไซค์มานี่คือบ่บ่บ่ใจนะครับ ไปกลับร้อยสี่ <laughs> ไปครับลุ้นกันยาวๆครับ แต่ว่าเรามาอ่อยเหยื่อช่วยเพิ่นนะมาถม มาเปิดถ่ายภาพบรรยากาศหมายให้น้าๆได้รับชมนะครับ
ไปไป
อ่อยเหยื่ออ่อยเหยื่อบาย
ปลายเดือนนี้แน่ๆ
เอ้ยพี่กรณ์พี่กรณ์พี่กรณ์คันแรกคันแรกคันแรก คันแรก เอออยู่แล้วเอาดิเอาดิเอาดิ หืมเราวัดเศร้าโห เอาพี่เล่นอะไรรถอะพี่ รีโมทพี่อะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่อย่างเดียวเลยเนี่ย เอาให้อยู่นะ เอาให้อยู่นะ ลงตั้งแต่แปดโมงสิบโมงเพิ่งกินหนึ่งตัวต้องต้องอยู่นะ
หนักเยอะหนักเยอะ
ดีนะที่เปิดกล้องไว้ตลอดฮะ นินใช่ไหม เอาโอ้เบิ่งตัวปลานะครับวันนี้ของนากร จับดีๆจับดีๆ โอ้ตัวงามอยู่นะครับ ใช้รุ่นฝ่ามือได้อยู่ ปลากระมังแต้มแรกกระสร้างในลงน้ำแล้วครับตัวแรกครับ ไปยาวๆต่อครับวันนี้โอ้ โอ้
ตัวแพ้ไม่ไม่จำเป็นต้องขาย
เล็กตัวครับ
ตัวเดียวครับ
นี่
ไม้ห้วยเคียนแดนซีวิไล
โอ้
นี่ปลาหน่อยครับครับ
ยังถือว่ายังไม่ทันได้เข้านะครับ
ลมมือครับ ครับ
นี่ วันนี้ก็ล้มจังซี่เลยแม่นบ่ครับ
ครับผม
ช่วงนี้นานาก็กำลังพานเก็บของกลับแล้วนะครับอันมันอยู่จักมื้อแล้วนะครับ
อ๋อมาเขามาแต่วันอาทิตย์เอ้ยวันเสาร์ครับผม
เสาร์อาทิตย์อ๋อ
แต่วันเสาร์หนึ่งวัน
หนึ่งวันหนึ่งคืน
หนึ่งวันหนึ่งคืน
สองวันหนึ่งคืนนะครับ
โอเค
มานะครับช่วงนี้หมายกำลังว่าง
เรื่องครับผู้ที่สิมาตัวอะไร ไว้ไปไหนเร็ว
กำลังกำลังเข้ากำลังเข้า โอ้ยนี่เราสมันถอดถอด
นี่ครับ อิทธิพลของหอย กินเข้าไปทางในพร้อม เป็นได
ครับ อันนี้ก็เกิดปัญหาขัดข้องจาก อันกล้องที่ถ่ายนะครับ พอดีเสียงมันบ่ได้เข้ากล้องนะครับ ผมไปเสียบสายแจ็คเข้าไปนะครับ ก็จะบอกว่าตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะครับ น้าๆที่เพิ่น ตกปลาอยู่ทางข้างกับน้าบังนะครับ เราได้เก็บของออกแล้วนะครับ ก็เหลือเป็นไม้ว่างนะครับ ว่างพื้นที่กำลังว่างนะครับ ก็ เรียนเชิญน้าๆท่านใดที่ว่างนะครับก็นี่สภาพ กว้างนะครับ ผู้ใดท่านใดที่ว่ายังบ่มีหมายตกปลามาอ้อยปลาอ้อยหยังช่วยกันนะครับ คาดว่าน่าจะเดือดครับ เพราะว่าทางน้าบางและก็น้าๆที่เพิ่นมาตกนะครับ อยู่กันตั้งแต่มื้อวันเสาร์นะครับ ก็หนึ่งวันหนึ่งคืนซะไป เพราะว่า มื้อนี้ก็บ่เกินเที่ยงนะครับน้าๆก็พากันกลับละ ก็โล่งอยู่นะครับ ถ้า ลมแต่ว่าลมค่อนข้างที่จะแรงจักหน่อยนะครับ เบิ่งจากอันนี้นะ ก่อนกลับจั่งใดก็เบิ่งเก็บเคลียร์ขยะออกพร้อมนะครับ แต่ว่าทางน้าเพิ่นพาเก็บขยะเคลียร์ขยะออกดีเลยนะครับ เพราะว่าจะเพิ่นพากันเก็บขยะออกจนหมดเลยนะครับ เป็นโล่งครับ เออ แล้วก็เรื่อง อ่า นี่นะครับ สติกเกอร์ผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านใดที่ว่าเจอผมไปถ่ายคลิปหรือจั่งใดก็ย่างมาหาได้เลยนะครับ ก็บอกว่าน้าเต้ยขอสติกเกอร์แหน่ หรือผมเห็นผมก็จะให้เลยนะครับ นี่เหลืออีกเยอะนะครับ เป็นสติกเกอร์ของช่องผมเองนะครับ ช่องสายล่าหน้าดิน Fishing นะครับ แต่อันตัวนี้จะเป็นรุ่นแรกนะครับ ที่ยังไม่ทันได้แกะแบบทางล่างนะครับ เพราะทางล่างยังเป็นช่องเก่าอยู่นะครับ ก็ได้ให้พวกน้าบังไปกับอ่าน้าๆทีมงานที่เขาเจ้ามาตกปลานะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้คือกันว่าน้าเลาชื่อหยังกันแน่นะครับเนาะ ไปครับ ช่วงนี้ไปติดตามรับชมกันต่อครับ
อย่างใหญ่อะ
มาแล้วครับ เพื่อนแรกสองตัวออก นั่นวะ
ปลากุม
ว่าแล้วว่ะสองแรกหนึ่งครับ สองแรกหนึ่ง
สองแรก
<laughs> จังอยู่ดิ
ถ้าแบบนี้เขาพ่อแบบนี้เนาะเขาต้องเฮ็ดจังซี่เด้ไปคืนธรรมชาติ
<laughs>
โอ้เฮ็ดหลาย
ยังบักสัง ครับ สุดท้ายนี่ก็เสียบใส่สายแจ็คอีกคือเก่านะครับ เลยบ่ได้ยินเสียงเลยนะครับ ว่าเว้าหยังแหน่นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะครับ ก็พากันเก็บของเก็บหยังกลับขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังเคลียร์ ก็กำลังเว้ากันอยู่นะครับ เรื่องหยังผมก็จำบ่ได้นะครับ ว่าหั้นก็พูดถึงหมายนะครับ ว่าพากันเข้ามาอ่อยครับ น่าจะเดือดแน่ครับ ภายในสิ้นเดือนนี้ หรือภายในสองอาทิตย์นี้นะครับ <laughs> ก็พากันเว้ากันไปอยู่ครับ แต่ก็เข้ามาเบิ่งสถานที่แล้วก็อย่าลืมเก็บเรื่องขยะเรื่องหยังขอฝากไว้หลายๆนะครับ เรื่องขยะนะครับ นี่ครับเว้ากันว่าอีกภายในสองอาทิตย์นี้ปลาน่าจะเดือดแน่ครับ เพราะว่าน้าบังเลาถมเหยื่อไว้หลายนะครับ แล้วก็มีน้าๆนักตกปลาเที่ยวเข้าเที่ยวออกผลัดเปลี่ยนกันเรื่อยๆนะครับ ท่านใดที่บ่มีหมายก็มาลงได้เลยนะครับ หมายอ่าห้วยแคนนะครับ แล้วก็อ่าฝากช่องด้วยนะครับ ช่องสายล่าหน้าดิน Fishing Thailand นะครับ ก็ถ้าลุ้นเบิ่งครับว่าอยากให้ไปหมายใดก็แสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้นะครับ ว่าอยากให้ไปตกปลาหมายใดของเขื่อนลำปาวนะครับ เดี๋ยวผมจะไปให้เบิ่งนะครับ ถ้าติดตามครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ